ยังเดี๋ยวค่อยถ่าย
ไปถ่ายไปถ่ายดิตุนก
เดี๋ยวนะ
เออปลาปะก้อยป่ะ
พี่สาวจะนาจะชวนไปดูผักนี่ค่ะ ไปดูเราจะไปดูในติวฮูดติวฮูดภาษาแดนนะคะ
ห้องกระจก
ภาษาไทยก็บ้านกระจกนะคะ เนี่ยค่ะเนาะภาษาไทยน่าจะบ้านกระจกนะพี่สาวนะบอกว่าเขาเขาจะตัดคะน้านี่เพื่อนๆมาดูคะน้า
ปลูกปลูกแซมพริกไว้ไง
ใครใคร ปลูกแซมพริกนี่ขนาดปลูกแซมนะเพื่อนๆดูใบฮักชะชะชะเป็นมันพลิบเลย
โอ้ยเด็กแดงพริกด้วยที่รัก
งามงามมากเลยนุ่นปาด
เออมันมันงามมันอ้วนคือคนตัดเลยนี่หว่า
เอาพี่ได้ มันกรอบด้วยนะ
โอ้ยอย่าง
อืม
ป๊อป๊อป๊
งามเลย
คณะ
อเลยแหละ
หนูใครชอบกินไอ้นั่นน่ะตัวเองที่ตัวเองชอบกินอะไรว่าหมูมะนาวบอกที่เขา
หมูมะนาว กุ้ง
นี่ค่ะโห
อืมกุ้งมะนาวนี่
หนู
นี่โอ้ยใบกรอบก็แกบก็แกบ
ดูยัง
กรอบมาก
ไหน โอ้ดูพี่เขาปลูกนะ
เด็ดใบพริกด้วยที่รักหนูเอาใบพริกไปด้วยไปออมเนี่ย
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยเด็ดใบพริก
อย่างงามเลย
เออ นี่
นี่ดูใบพริกต้นต้นพริกแกงเนี่ยค่ะ
มันงามเกินไปมันก็จะไม่ได้เม็ดเนาะเราจะต้องรอใบเขาออกหน่อย ก็เหมือนคะน้าเนี่ยดูสิ
อืม
นี่ค่ะ
คะน้าเราต้องกินนะ
โอ้โห ตายตาย
มันจะ
อย่างงามเลย
กรอบด้วยนะ
โอ้กรอบพี่ดูสิจับไปกรอบมันก็หักปอกแป๊กปอกแป๊กแล้ว
หักปอกแป๊กปอกแป๊กเลยอ่ะ
เอ้ย
อืม
อืมนั่นเดี๋ยวเขาดูดูตัวตัดนะค่ะ
อืม
เดี๋ยวไปแบ่งสุดใจอยู่
ดูใบ
อืมแบ่งกันนะ
ถ้าว่าเดี๋ยวจะไปหาแกอยู่
อืม
นี่ค่ะ
อย่างอย่างให้นาไปผัด
งามงามมากมากเลย
อืม โอ้ยงามกระดอกกระเดียกระโดกกระเด็ก
อ่ะ
โชว์โชว์หน่อยโชว์หน่อย
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนนางงามสวยไหม
โชว์หน่อย โอ้โหอย่างงาม
นางงามตัดแต่นางงามไอ้นี่
เนาะอย่างงามเลยมาดูใบค่ะเพื่อนๆหอบมึงเบ้อเลอเลยนู่น
ไม่มีแมงเลยค่ะ แต่กรอบแก๊บกรอบแก๊บเลยค่ะ
นู่น
เหมือนกระดูกอ่อนเลยอ่ะ
เปาะเปาะเปาะเลย
ปาดมันงามจริงๆเลยนะคะเพื่อนๆนี่แกปลูกแซมต้น
เพาะแล้วหนึ่ง โอ้ยขอบคุณเพื่อนสาวนะเนี่ย
ต้นพริกมาค่ะ
อืม
นี่ขนาดแกปลูกนะ
อุตส่าห์รอให้อีนอนมาถ่ายคลิป
โหโคตร
อืมดูพี่เขาสิ
ไม่รู้จะบอกไงว่างามจริงๆไม่ได้ใส่อะไรเลยนะนี่ค่ะ
จริงๆว่ะ
ดู
แต่เขามีน้ำหล่อเลี้ยงข้างล่างนะคะเขาใช้กล่องแบบนี้เขามีถุงดินถุงน้ำไอ้นี่ถังน้ำน่ะเขาเติมน้ำในรูค่ะ
อ๋อ อ๋อ
อืม
อยู่ได้เป็นปีอ่ะ
โอเค
อยู่ได้ตลอด summer เลย
ตัวเองเอาไว้กินด้วยล็อกนี้พอแล้ว
อืม
อืมเอาไปเอาไป
พอ
ไปแบ่งกัน แบ่งให้ยายสุดใจแบ่งไอ้นา
อันนี้ข้างบนเป็นนา เป็นเป็นนี่เป็นถุงดิน
เป็นถุงดินค่ะ ถุงดินอืมแล้ว
แต่ข้างล่างข้างล่างจะเป็น
ข้างล่างเป็นกล่องน้ำกล่องให้อาหารไอ้จ่ายน้ำอืม
น้ำนะคะ
ก็จะมีรูส่งน้ำอยู่
อืม ภูมิปัญญา
เก่งเลย
สุดยอด
เดี๋ยวเราก็จะเอาใบพริกด้วย
นี่ค่ะ อันนี้คนปลูกอย่างงาม
นี่ค่ะคนเจ้าของตัดก็สวยมาก
คน คนปลูกก็งาม คนปลูกก็งามดู
ดูดิดูคนหอบสิ
ป๊าด
โอ้ย
โอ้ป๊าดพี่สาวนะหอบจนแง่นแล้วนะแง่นแล้วแง่นแล้วหอบจนแง่น
ง่ายแล้วค่ะ สวยไหมสวยไหมนี่
คน
เอ้ยตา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 ย
ว้าย
ว้าตัดต้นพริกมาด้วยนายนายนาย
พริกตัวเอง หลองจางเลยอ่ะตกใจหมด โอ้ยเอาไปกิน
เผลอไปตัดต้นพริกค่ะเลยไปตัดต้นพริกนน
เออว่าแล้ว
มาโดน
มันหักใช่ไหม
มีดมีดมันคม
แล้วทำไมกิ่งมันเยอะจังเลยตัวเองทำไมมันแตกกิ่งเยอะจังเลยอ่ะ
เอาเรายังไม่ได้เลาะไงก็พอ
ไม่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 ปกติเราพริกต้นเดียวมันจะขึ้นกิ่งเดียวเองนะต้นเดียวพอของตัวเองมันแขนงเยอะแล้วอ่ะ
เพิ่นปลูกแซมไว้กับต้นพริกอย่างเงี้ยค่ะติ
ฮะ
ดู
ถ้ามันแขนงเยอะอย่างนั้นกอหนึ่งเหรอ
วันนี้มันก็จะจำเป็นจะต้องเอาออกเนาะค่ะ
ของฉันต้นหนึ่งยังไม่ขึ้นเป็นต้นเลย
อืม
นี่นี่บ้าน
ไป
จุกนะคะ
เอาใส่ถุงลงไป อืม
ป๊าดช่องก่อนอย่างงาม
แล้ว แล้วก็มานั่งเลาะพริกอะด้วยใบพริกที่นะ
มามามาถ่ายหนูมาเอามาเอาถ่าย
ถ่ายอะไร
ถ่ายนี่ไง
อืมวาง
อืม
จะเอาลงถุงแล้ว
ไปหน่อยไปดูสิ
ป๊าดดูงามจังเลยค่ะ
ทีนี้
นี่
พริกเราจะได้มีที่ไงเรื่องของเรื่องอ่ะ
อืม นี่สารพัดที่
มาลำไยมานี่ด้วยมา ลงสักคลิปหนึ่งมานี่เธอมานี่
นี่นี่เนี่ยดูสิมันไม่มีที่ เออฮะ
นี่เร็วๆมานี่ฉันยืนค้างอยู่
ไม่มีที่ถึงกับ เบียดไปตรงนู้น
ไม่ทีนี้จะได้โตได้ไง
ถ่ายลูกวันห้าสู
คนเดียวงาม
อืม
เอาเอาพริกไงล่ะฮักพริกแล้วเอาท่านี้ก็ได้จ้ะ
นะ
หันใส่กล่องตัว
อาถ่ายหน่อย
เป็นก็เลย
นี่ค่ะ มาดามเดนมาร์กเด้อจ้า
มาดาม
มาดามเดนมาร์กโอ้ยขยัน
มาดามขี้ทุกข์
ขยันจริง ๆ ดูค่ะ
ปลูกงามนะ
ปลูกผักปลูกอะไรงามงามงามเหมือนคนปลูกเลยเจ้า
ทุกผู้ใดมีความสุขความหา โอ้ย
ป้าดดูเลยค่ะ เอ้าไม่ใช่ว่านะขี้ขี้โม้นะเนี่ยมันงามจริง ๆ เด้
เอา
เอ้าเนี่ยดูเพื่อนๆป้าด
โอ้ย ค่อยๆโหดค่อยกระหนักแขนเด้
อันนี้บักแตงนะคะ บักแตงนะ
แบบกล้วยติ๊บ
มักกุเตด <laughs> อันนี้บักแตง อันนี้มัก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 ส้มส้มมะเขือเทศเด้อเนี่ยค่ะ
เนี่ยถั่วฝักยาวเห็นขี้เหร่อย่างเงี้ยนะโอ้โหเวลาออกขึ้นมาเนี่ย
นี่ อืม นี่ เนี่ยถั่วฝักยาวนี่รอนะคะ รอรอรอเออเป็นดอกเป็นเพิ่งจะเป็นดอกเนี่ยค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวนะคะยาว
มันทอง
จ้า
เนี่ยนี่มาเด็ดพริกช่วยกันเนี่ย
งามมากเลยดูถั่วฝักยาว แกแกรีดใบออก เพราะว่าจะให้มันเป็นหน่วยเป็นฝักด้วยค่ะ
เนี่ย
อืมนี่ใบพริกนะคะ งามมาก
ต้องต้องรอออกไงต้องรอ
เอาออกเลยแม่นบ่
ต้องรอ
เออ
ขา
ออก
รอเลย
ขาขายังสิ
เออเด็ด
ขาหรือเด็ด
เด็ดไงเนี่ยใส่ถุงนี้ไปก่อนก็ไปล้างกันเอาเอง
ไปอ่อมได้ทำอาหารผัดแล้วแต่คนชอบ
นี่
ทอดนะ ทอดทอดใส่
ทอดเป็นเฮ้ยเฮ้ยแล้ว
ทอดมัน
อ่าใช่
มันจะตายไหมอ่ะ
ว้ายมันก็ยิ่งซัด
ไม่พริกอ่ะพริกอ่ะ
อ่ะจะตายทำไมอ่ะ
มันไม่ตาย
มันก็จะได้เขาจะได้งามไงพี่
เขาจะได้ไม่แย่งอาหาร
อ๋อ
เขาจะอืมก็เนี่ยดูแกเด็ดใบถั่วไว้เนี่ย
ไง
เห็นไหม
อืม
ใบถั่วออก
เทคนิคเนาะเราต้องเรียนรู้ไปอ่ะ
ไม่เด็ดแล้วเขาที่เขา
เดี๋ยว
ดึงอาหารไปเลี้ยงที่อื่นไงไม่ต้อง
ใช่
เดี๋ยวเดี๋ยว
เนี่ย เด็ดล้นอย่างนี้นะสักอาทิตย์หนึ่งนะ
เนี่ย เทคนิคค่ะเทคนิค
แหวกปุ๊บ
นี่รู้ไหมเนี่ย หนูอยากเห็นเนี่ย ทิวเขาอ่ะเดี๋ยวปีหน้า พี่ต้องบอกลุงแล้วฉันจะเอาแบบนี้ จะปลูกเป็นล็อกเป็นล็อกเป็นล็อกเออให้ปลูกอะไรแต่ละอย่าง แต่ปีนี้ไม่ปลูกหรอกไม่ทันแล้ว
แสงแดด
ใช้ปุ๋ยใช้ปุ๋ยจุลินทรีย์
อันนี้ยังไม่ได้ใช้นะตัวเนี้ย
ตอนนี้ยังไม่ใช้ใช่ไหม
อืมยังไม่ได้ใช้
เทคนิคเนาะ
อืม
ลำไยมันชอบอยู่แล้วงานสวนอย่างเงี้ย พี่ไม่ใช่นะคะ
ต้องลิดออกต้องลิดออกไม่งั้นไม่งั้นมันนี่นะมันมันมันหึงมันหึงงามน่ะภาษาบ้านหนูอะ
รีดออกเลย เนี่ย เนี่ยเนี่ยเนี่ยอย่างเงี้ยเนี่ยเราออกเลยเนี่ยเนี่ย
อืม
เอาไว้มันก็ไม่ได้มีประโยชน์ มันแย่งอาหารเปล่าๆ
อืม
มันไม่ได้พอที่จะออกดอกออกเม็ด
บ่สงสัยอ๋อ
เนี่ยเนี่ย เนี่ยเอาไว้แต่ใหญ่ๆอย่างเงี้ย อย่างพวกเนี่ย อย่างเงี้ยวิไลเนี่ย
เนาะเอาออกด้วยเหรอ
มันไม่เอาออก
เนาะ
เพราะว่าโตขึ้นเขาก็ไม่พอที่จะเป็นเม็ดเป็นผลไง
อ๋อเหรอ โอ้ย
เออ มันแย่งอาหารเปล่า
สงสารประเด็ เนาะอ๋อรีออกรถนี่ล่ะสิจ้างเอาไปไปไปตามสบายก็เลยเออ
ให้เก็บใบพริก
มาค่ะมาค่ะนี่เลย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 ยื่นมือยื่นไม้มาเนี่ยเนี่ยเนี่ย
เก็บใบพริกนี่ค่ะ
ๆมาเลยมาอยู่ไหนมาพักบ้านผัวยังอยู่บ่ล่ะ
เขามีสูตรทั้งใจตัดออกเด้อนี่นินทาชาวบ้าน
นี่ค่ะเพื่อนๆค่ะนะต้องขออนุญาตจบคลิปไว้แค่นี้ก่อนเด้อค่ะนี่ค่ะ ฝากบ้านนอกบ้านนาชาแนลนะคะ ฝากเป็นกำลังใจให้นะเด้อค่ะผิดพลาดประการใดขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยเด้อจ้านี่ค่ะมาจบด้วยต้นพริกงามๆของบ้านพี่สาวนะนี่ค่ะ
เด้อมามามา นี่แหละได้
งามมากๆนี่คือพริกชี้ฟ้าพริกแดงพริกอันนี้ของไทยไทยเราเลยนะคะ นี่ค่ะ แกปลูกไว้อย่างนี้ แล้วแกก็
เลาะ
ให้ใบพริกมาเต็มถังเลยนี่ค่ะ
เลาะ
ให้เด่นออก เพราะว่ามันเขาจะกั้นอ่าดอกออกยอดออกออกดอกแล้วนะคะนี่ค่ะ
เม็ดเออเม็ดแล้วแหละ
เพื่อนๆค่ะ ฝากนะคะ ฝากเป็นกำลังใจให้นะคะ ฝากเพื่อการทำคลิปต่อไปเนาะค่ะ ฝากเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปเด้อค่ะ คลิปนี้วันนี้ จบด้วยต้นพริกงามๆนี่แหละค่ะบ๊ายบายค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ ว่าจะพาไปดูไปชมอะไรอีกเด้อจ้า สวัสดีจ้า นี่ค่ะ งามงามโอ้ยสุดยอด สุดยอดพริกไทยในมามาดาม
มาดามเดนมาร์ก
มาดามคนสวยแล้วรวยมากค่ะ บ๊ายบายค่ะ นี่ค่ะเพื่อนๆค่ะคณะที่มาจากบ้านพี่สาวนะคะ ชื่อพี่รักชื่อที่ชื่อพี่รักนะคะ แล้วก็อันนี้ต้นอะไรนะ ที่มันเปรี้ยวๆต้น เอ่อปาปาล่าน่าจะใช่ค่ะนี่ค่ะ มันเปรี้ยวๆนะคะเอามาใส่ต้มนี่ แล้วก็ใบพริก พี่แกให้มา แล้วก็มีเอ่อหัวปลาหัวปลาลักด้วย แล้วก็มีผักตั๊กแตนนี่ค่ะ ผักตั๊กแตน เยอะนะคะ อันนี้ใบพริกนะล้างแล้ว เดี๋ยวเราจะใส่ตู้ฟิตไว้ ช่องฟิตไว้ หรือไม่ก็จะเอามาทอดให้ลูก อันนี้หอยเชลล์ค่ะ หอยเชลล์ตีฟรีซไว้แกก็ให้มา แล้วก็หัวปลาลักด้วยนี่ค่ะแต่นานจะต้มยำใส่ไปไอ้นี่นี่ค่ะใบต้นปะปะล่าเขาเนี่ยค่ะ มันเปรี้ยวใช้แทนส้มปล่อยบ้านเราค่ะ นี่ บ้านพี่สาวคนไทยค่ะ เพิ่นมีสวนแก้ว เดี๋ยวคลิปนาลงไว้ให้เด้อค่ะนี่ค่ะ มาค่ะ มาทำกับข้าวกันทำอะไรอินดีเนาะผักเยอะมากเลย